สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้นะคะ เดี๋ยวออจะพาไปเบิ่งวิธีการบีบเส้นด้องแด้งนะคะ ก็คือเส้นด้องแด้งก็คือทำมาจากแป้งขนมจีนนั่นแหละ แต่เป็นเส้นที่มีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็สั้นนะคะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวร้านค้าก็อยู่ใกล้ๆ มื้อนี้มาอีกแล้วพี่น้อง มากับบรรยากาศฝนสิตกพี่น้อง กับทุ่งหญ้าสะวันนาหน้าบ้านเรานะคะ ตอนนี้ได้ฝนดีขนาด วงดีขนาดพี่น้อง ไปกันค่ะ ไปเบิ่งว่าร้านเพิ่นก็ยังเปิดบ่ มันก็ค่ำแล้วเด้ ไปเบิ่ง ไปถามเบิ่งก่อน ต้องไปถามดูก่อนว่าร้านยังเปิดไหม ถ้าวันนี้ไม่เปิดก็น่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้ ถึงจะได้กิน ปงหม้อแล้วบ่น่า ปงหม้อไป โอเค เดี๋ยวเราจะตะโกนสั่งไปเลยทุกคน เราไม่ตะโกนสั่งเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีทำ มาพี่น้อง ฝนก็มาแล้วเด้อ พุ้น ฝนมาแล้ว แต่ว่าเฮาก็หัวก็อันสิตื่นโตสิมาเฮ็ดคลิปเนาะ ก็บ่เป็นหยัง มากับสายฝน ฝนก็ปรอยๆ ลงมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศสวยงามอร่ามตา มากับสายฝน มาดูกันว่าเส้นด้องแด้ง โอ้ มีหลานน้อยพร้อมเด้อ หลานน้อยก็ออกมาขายข้าวปุ้นเด้อมื้อนี้ เอาเส้นด้องแด้งค่ะ มาดูหลานน้อยสิ ดูสิ โอ้ แม่กับผู้งามเด้ ไม่เตะดิ เอ๊ะ ยิ้มด้วย ยิ้มเพิ่ม เอ้ย ดูสิ ตัวเล็กๆ เองก็ยิ้มเก่งจังเลย ไป เดี๋ยวให้พาไปเบิ่งวิธีอันนั้นนะคะ บีบเส้นด้องแด้ง แต่ให้คุณยายเราหน่อยก่อน เราฟันฟืนอยู่ วิถีชาวบ้านเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง ข้าวปุ้นฮ้อนของเฮาสิต้องใส่ฟืนเท่านั้น ไฟไม่ค่อยแฮงแล้วว่ะ ฟันฟืน ฟันฟืนยังขยันขันแข็งคู่มื้อ หลานก็ต้องเลี้ยงนะคะ ข้าวปุ้นก็ต้องบีบนะคะ อันนี้เป็นวิธีการ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ นี่หม้อก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็บ่ ฟืนเหลือสอง อันนี้ก็คือหม้อต้มนะคะ แล้วก็หาก็เปลี่ยนน้ำใหม่พี่น้อง นี่ เขาจะใส่ นี่หม้อน้ำร้อน เราเลือกใส่ฟืนเพราะว่าแก๊สมันเปลืองเนาะ แถวบ้านเฮาพู้นแล้ว แล้วก็เป็นขนมจีนที่ขายถูกมากเลย ถ้วยละ 20 บาทพี่น้อง ถ้วยละ 20 บาท มีน้ำข้าวปุ้นพร้อม แล้วก็มีผักให้ฟรีพร้อมพี่น้อง อันนี้คือ นี่ แป้งขนมจีน เพิ่นก็สิสั่งมามื้อต่อมื้อเด้อ เพิ่นจะบ่แบบว่ามาใส่แบบค้าง แล้วที่สำคัญคือร้านบ้านอันนี้คือสามารถเลือกผักได้ด้วย สมมุติว่าเฮาบ่มักกินดอกมันเนาะ เฮามักกินแต่ยอด เฮาก็เลือกเอาแต่ยอด แบบกันเอง ร้านก็อยู่ตรงข้ามบ้าน เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเบิ่งอันบีบหัวไก่โอก หลายๆ คนอาจจะบ่รู้หัวไก่โอกคือจั่งใด เด็กน้อยมักกินเนาะ แต่วันนี้มาดูเส้นด้องแด้งก่อน แต่ปกติเราเอามากินเป็นเส้นข้าวปุ้นน่ะ เพิ่นทำเป็นเส้นใหญ่ดี เอามาเส้นน้อยหลายมันก็บ่แซ่บ รู้สึกว่ามันบ่แซ่บ เดี๋ยวอันนี้บีบสดๆ นะคะ ใช้มือบีบนะ เอาหลานน้อยก็ไห้แล้วพี่น้อง หลานน้อยก็ไห้
เอาด้องแด้งบ่
จ้า พาพี่น้องมาเบิ่งด้องแด้งมื้อนี้เป็นจั่งใด <laughs> ตั้งแต่เป็นครีเอเตอร์มานี่บ่ได้อยู่ได้เซา นี่วิธีตักนะคะ ตักปึ๊บ อันนี้เขาเอิ้นเฟียนเนาะ
แม่น
เขาเรียกเฟียน
เออ
อันนี้มันก็จะฮูใหญ่กว่าเส้น นี่พี่น้อง วิธีต้องซีดพร้อมเด้ ไม่งั้นเส้นมันจะติดกันเป็นเส้นยาว มันจะไม่เป็นด้องแด้ง เพราะว่าเส้นด้องแด้งจะต้องเป็นเส้นที่สั้น แล้วก็เป็นเส้นที่ใหญ่ มันสิให้ความหนึบหนับกว่าอันเส้นอันที่เป็นข้าวปุ้นทั่วไป แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้อง แต่ส่วนใหญ่จะขายดีก็เป็นเส้นข้าวปุ้นนั่นแหละ ขายดีสุด ฝนก็กำลังสิตกพี่น้อง เกียบมันมาบ่ทัน เพราะว่าคาเล่นอยู่ นี่ล้างผ่านน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ปึ๊บ เสร็จแล้ว อันนี้นะคะ อ่ะ
เอาก่อน
อ๋อ บ่ทันได้เบิดเทื่อว่าซั่น เบิ่งดูพี่น้อง 20 บาท พายเซ่พุ้นเด้อ ได้เส้นจุใจมาก อ่ะ เส้นมันก็จะเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่เดี๋ยวจะให้ดู เป็นเส้นขนาดใหญ่ ถ้าดูๆ แล้วมันก็จะคล้ายๆ กันกับอิหยังก็ลอดช่อง แต่ว่าจะเส้นใหญ่กว่า อ่ะ มาดู ใส่มือหยิบแล้วเนาะ นี่ เห็นไหม เส้นก็จะประมาณนี้ เส้นใหญ่ๆ ร้อนๆ ฮ้อนอยู่เด้นี่ <laughs> ฮ้อนอยู่ อ่ะ วิธีปรุงนะคะ วิธีปรุงอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เพิ่นจะมีน้ำขิงให้ แต่ว่าคันทางเมืองเลยนี่น้ำขิงนี่ใส่น้ำปลาพร้อมเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลา มันจะเค็มๆ หวานๆ แต่ว่าอันที่นี่ บ้านเฮาก็จะเป็นน้ำขิงที่เขาเรียกว่าหยัง น้ำส้ม ปั่นใส่ขิงใส่พริก เบิ่งพี่น้อง ซาวหนึ่งมีฮอดนี่เด้อ อันนี้คือน้ำยาปลากระป๋อง เหมือนรอบที่แล้ว น้ำยาปลากระป๋อง ใส่เลือดพร้อม เบิ่ง ได้บักหลาย หลายบักคักพี่น้อง ใส่ปุ๊บ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนานาชนิด ขาดบ่ได้พี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย อูมามิ ใส่อูมามิ โอ้ คือสิตรงแฮงแท้ ชิมก่อน ใส่อูมามิแล้วเราจะชิมก่อนนะ <coughs> เพราะปกติบ่ค่อยกินเส้นอันนี้ ฝนก็มาพอดีพี่น้อง เฮ็ดคลิปยามใดมากับฝนยามนั้น ฝนก็ตกสวดๆ แซ่บบักคัก พอแล้ว บ่ต้องปรุงหยังแล้ว อร่อย แค่เหยาะอูมามิก็อร่อยสุด นี่เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ฝนตกอีกแล้วเด้อ ก็สิได้ตะโกนแข่งกับฝนอีก เพราะว่าเฮาบ่มีไมค์เนาะ แซ่บบักคัก ใส่แค่อูมามินิดเดียว เพราะมื้อนี้ความหวานความหยังได้แล้ว จากน้ำขิงแล้ว แซ่บบักคัก ซดน้ำโกโก้ นี่พี่น้อง เส้นก็จะเป็นประมาณนี้ คล้ายๆ ถั่วงอก เส้นมันจะใหญ่กว่า มันใหญ่กว่า มันสิหนึบๆ กว่า เด็กน้อยจะมักกินเส้นแบบนี้ เพราะมันจะเป็นแบบกรึบๆ มันเหนียวกว่านะ ฝนจะตกบักคัก ว่าไง ฝนตกละ เย็น ลมพัดอันไอฝนเข้ามา ค่ะ มีอันนี้ด้วย ข้าวแลงแล้ว แล้วข้าวแลงคู่มื้อ กินแล้ว แล้วก็ข้าวแลงก็กินบ่ได้แล้วบัดนี้ เอาไปตำก็ได้พี่น้อง ตำคือจั่งข้าวปุ้น ฝนตกแฮงมากครับ ตกหนักมาก เย็นมาก